เนื้ออย่างเยอะ
เราให้ทุเรียนพี่เขาไปแล้ว แวะเติมน้ำมันคืนเขา เอาเลย ก่อนอื่นมาจ่ายตังค์ก่อนเงินเสร็จแล้วก็เติมได้
กลิ่นน้ำมันไม่เหมือนบ้านเราจริงนะ เออ
พวกเรานะคะขับรถจากปะหังกลับมาที่อีโปเพื่อเอารถมาคืนค่ะ แล้วก็แวะหาอะไรกินสักหน่อยค่ะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มาก
เราจะลองแม็กกี้ เออแล้ว ดึงเออ
อืม
ไก่บาร์บีคิว
แล้วอะไรนี่
เออ อันนั้นอะไร ไส้กรอกชีส เรามาเรียกแท็กซี่ข้างหน้านะคะ ยี่สิบห้าเหรียญ
เราเรียกแท็กซี่นะคะ แล้วก็มาที่สถานีรถไฟเพื่อขึ้นรถไฟไปที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ
ซื้อตั๋วพรุ่งนี้ นี่คือตั๋วรถไฟไป เค แอล Central พี่เขาช่วยเรานะ สุดยอดมาก
เราจะไปทางไหนทางนี้หรือทางไหน โมโนเรลอ่ะ
หาเขาพามาให้เราอยู่ตรง E เออ ไม่น่ารัก
ลง
เออน่ารัก